สวัสดีค่ะ จะมีจะจะรีวิวน้ำน้ำน้ำมาเล่น
มาเล่นที่ไหนคะ
มาเล่นที่น้ำ
มาเล่นที่ท่าไทยค่ะ
โอเค หนูชื่ออะไรนะคะ
ชื่อวนัญญา
แล้วคนนี้ชื่ออะไร
ชื่อใส่
ธีรชัย อ๋อ แล้วคนนี้ชื่ออะไรคะ
ตอนนี้ น้ำหวานค่ะ
น้ำหวา
ตอนนี้อยู่ที่ท่าไทยค่ะ
น
บ้านอะไรคะ
บ้านจะทา
โอเค วันนี้มาทำอะไรคะ
มาจับปลาค่ะ
จับปลาแบบไหน
เออ
ค่ะ
ฮะ
จับปลาแบบนู้น
แบบนู้น โอ้ จับแบบนั้นใช่ไหม ได้เยอะไหม ได้ปลาเยอะไหม
ได้เยอะอยู่ค่ะ
โอเค สนุกไหมเล่นน้ำสนุกไหม
สนุกค่ะ
และสนุกค่ะ
เดี๋ยวไปดู
เล่นมากี่ชั่วโมงแล้ว เล่นน้ำกี่ชั่วโมงแล้ว
ไม่รู้ก็เป็นน้องแก้ม
ไม่รู้ค่ะ
โอ้ ไม่รู้ เล่นน้ำสนุกมากใช่ไหม
สนุกมาก
โอเค
โอ
แล้ว
้
ว่ายน้ำดูซิว่ายน้ำดูซิว่ายังไง
เข้าไปแล้วก็ว่ายน้ำได้
เอาโอเค ลองว่ายดูซิ ว้าว ว้าว เก่งจังเลย เก่งมาก เก่งมาก
อันนี้เด็ก
อ้าว อ้าว ไม่ แล้วที่หัวไปโดนอะไรมา นี่เนี่ยไปโดนอะไรมา
ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่ใช่โดนก้อนหินเหรอ
ต่อ ยี่คุยต่อ
โอเค โอเค bye bye แค่นี้แหละ
โดนสาวอ่ะ
บายบาย
เดี๋ยวคราวหน้าเจอกันใหม่
I love you
คราวหน้าเจอกันใหม่
ค่ะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ I love ที่ไหนก็ไม่เหลือนะคะบ๊ายบาย
โอเค
โอเค